กลับมาติดตามห้องข่าว เอ็น บี ที กันต่อครับ ช่วงนี้เป็นช่วง เอ็น บี ที Talk ใกล้แล้วครับสำหรับเทศกาลกินเจเริ่ม
ค่ะ
หนึ่ง ตุลาคมนี้ แต่บางคนบอกว่าพรุ่งนี้ล้างท้องก่อน
ค่ะ
บางคนก็บอกว่าเอ๊ะกินเจ แต่ว่าบางครั้งมันจะอ้วนก่อนการกินเนื้อสัตว์หรือเปล่า
มีแต่แป้งใช่ไหมคะ
ใช่บางคนบอกว่าเอ๊ะแป้งโปรตีนเกษตรอะไรต่างๆเนี่ยนะครับทำยังไงดีการกินเจให้ balance ให้หนึ่งได้จิตใจที่ผ่องใสอย่างที่หลายคนอยากได้
ค่ะ
สอง คือว่ากินเจยังไงให้สุขภาพสมบูรณ์ครบทั้งห้าหมู่พูดคุยกันนะครับกับวันนี้กับท่านอาจารย์สง่าดามาพงศ์ครับที่ปรึกษากรมอนามัยและผู้ทรงคุณวุฒิด้านโภชนาการสสสครับสวัสดีครับอาจารย์สง่าครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ ครับเดี๋ยวรอสัญญาณกันสักนิดหนึ่งนะครับเราจะคุยกับอาจารย์สง่าดามาพงศ์นะครับที่ปรึกษากรมอนามัยและผู้ทรงคุณวุฒิด้านโภชนาการสสสนะครับ
ค่ะ
กินเจไหมฮะติด
กินเจค่ะเพิ่งจะเริ่มกินจริงจังเมื่อปีที่แล้วนี่เองแต่ว่าค่อนข้างยากเลยทีเดียวเพราะว่าหลายๆคนใช่ค่ะสิบวันเลยรวมตั้งแต่ล้างท้องไปจนครบเก้าวันที่กินกันบางทีก็ถ้าไปอยู่ในพื้นที่ที่
ครับ สิบวันเต็มนี่ใช่ไหม อืม
ไม่ไม่ใช่แหล่งที่จะซื้ออาหารเจได้เนี่ยลำบากเลยทีเดียวนะคะ
ฮะ ครับแต่ว่าหลายๆคนคือแบบมีความตั้งใจตั้งใจมันว่าเอ๊ะเราจะต้องกินเจแต่ไม่ใช่ว่ากินเจอย่างเดียวเลยไม่ไม่รักษาศีลอันนี้ก็ไม่ได้อะไรนะผมว่าสุขภาพอาจจะได้แต่ใจอาจจะไม่ได้ด้วยเพราะฉะนั้นแล้วในช่วงกินเจเขาบอกว่านอกจากจะกินเจความสะอาดทางร่างกายแล้วจิตใจนั้นคงต้องทำให้สะอาดด้วยเหมือนกันเดี๋ยวเราไปคุยกันครับกับท่านอาจารย์สง่าดามาพงศ์ครับที่ปรึกษากรมอนามัยและผู้ทรงคุณวุฒิด้านโภชนาการสสสครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
สวัสดีครับคุณวิรศักดิ์สวัสดีครับคุณกิตรยาครับ
ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ต้องถามสักนิดนึงว่าคือกินเจเนี่ยใครๆก็รู้กันอยู่แล้วล่ะค่ะว่ามีประโยชน์แต่ว่ายังคงมีหลายคนเลยที่แหมติดการทานเนื้อสัตว์เนี่ยแหละค่ะแต่ว่าอยากจะหันมากินเจบ้างเหมือนกันอย่างนี้เราจะมีคำแนะนำยังไงบ้างคะอาจารย์
ฮะ
คือ การกินเจเนี่ยตอนแรกเลยเนี่ยอย่างที่คุณวิรศักดิ์บอกเมื่อสักครู่เนี่ยผมไม่อยากให้คนหลงทาง
ค่ะ
ว่าเป็นการเพียงแค่กินเจ
ครับ
ก็คือไม่เบียดเบียนชีวิตผู้อื่นไม่เบียดเบียนชีวิตสัตว์ แล้วก็กินแต่ผักผมไม่อยากให้คนมองอย่างนั้นแต่จริงๆแล้ว ตำนานการกินเจเนี่ยเขาใช้คำว่าถือศีลกินเจ
ครับ
คือจะต้อง
อืม
มีการดูแลด้านจิตใจด้วยคือจิตใจต้องผ่องใส ไม่กล่าวร้ายผู้อื่นไม่โกหกมดเท็จเนี่ยมันต้องอยู่ในช่วงเทศกาลกินเจ เพราะฉะนั้น
อืมฮะ
ค่ะ
สรุปแล้วเทศกาลกินเจเนี่ยมองทั้งทางด้านจิตและด้านกาย เมื่อกี้
ครับ
อืมค่ะ
กิตยาถามผมว่าแล้วจะกินอย่างไรในเมื่อเราไม่ได้กินเนื้อสัตว์เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมจะแนะนำ สี่ห้า ข้อต่อไปนี้เนี่ยอยากให้ท่านผู้ฟังไอ้จากให้ท่านผู้ชมที่ชมรายการนี้อยู่แล้วอยากจะรับประทานเจเนี่ยปฏิบัติให้ถูกต้องแล้วผมมั่นใจนะครับว่าสุขภาพเราจะดีแน่นอนอันดับ
ครับ ฮะ
ค่ะ
แรกเลย ช่วงเทศกาลกินเจร่างกายเราเองเนี่ยจำเป็นต้องได้รับสารอาหารให้ครบห้าตัวคือครบห้าหมู่
ครับ
ค่ะ
จะมากินแค่ผักได้วิตามินและแร่ธาตุอย่างเดียวไม่ได้
อืม
ร่างกายเราต้องมั่นใจว่าในช่วงกินเจ เราจะได้โปรตีนเราจะได้คาร์โบไฮเดรต เราจะได้ไขมันและวิตามินและแร่ธาตุห้าตัวนี้
ครับ
เราจะหยุดไม่ได้ตอนนี้
อืม ฮะ
ค่ะ
ปัญหาก็คือว่า หลักคนที่กินเจไม่แน่ใจว่าตัวเองจะได้รับโปรตีนพอไหม ว่าเพราะเราไม่ได้กินเนื้อสัตว์ถูกไหมครับ
ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการกินเจเมนูเจทุกเมนูที่เรากินเข้าไปนั้นต้องมีส่วนผสมของถั่วเมล็ดแห้งผลิตภัณฑ์จากถั่วเมล็ดแห้งนะฮะไม่ว่า
ค่ะ
ฮะ
จะเป็นเต้าหู้ฟองเต้าหู้โปรตีนเกษตรและ
ค่ะ
ครับ
อื่นๆที่ทำจากถั่วเมล็ดแห้งอยู่ในเมนูอาหารทุกมื้อเราจะไม่ขาดโปรตีนครับคุณวิรศักดิ์
อืม ฮะ
ค่ะ
นะฮะ
แต่ว่าบางทีเรากินเจอย่างที่อาจารย์บอกว่าโปรตีนเกษตรเอยกินผักกินอะไรเลย มันย่อยง่ายย่อยเร็วฮะอาจารย์ แป๊บเดียวนี่แหละกลับมาหิวใหม่อีกรอบ
หิวอีกแล้ว
กินบ่อยๆแบบนี้ เอ๊ะจะอ้วนกว่าช่วงที่ทานเนื้อสัตว์หรือเปล่าฮะอาจารย์ฮะ
อันนั้นคือสิ่งที่เรา เราเราเจอกับทุกคนที่เริ่มกินเจในวันสองวันแรก
ครับ
เนื่องจากพอเราไม่ได้กินเนื้อสัตว์ปุ๊บเนี่ยเอ่อเราจะรู้สึกละโหย
ฮะ
มันโหยโหยอ่ะหลายคนก็เลยต้องไปกินแป้งเยอะขึ้นนะฮะพอกินแป้งเยอะขึ้นนั้นเนี่ยทำให้ร่างกายเราได้รับคาร์โบไฮเดรตมากจนเกินไปมันก็จะนำพาไปสู่ความอ้วนได้
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
วิธีการก็คือว่าถ้าเรามองอย่างนี้เนี่ยเราต้องมั่นใจว่า ถั่วเมล็ดแห้งหรือโปรตีนเกษตรเราต้องกินในปริมาณที่มากขึ้นรวมทั้งผัก
อืม
นะฮะ
ฮะ
แต่ถ้าหิวจริงๆนมถั่วเหลืองน้ำเต้าหู้นะครับผลไม้
ครับ
เราสามารถทดแทนได้ครับทั้งๆที่เราไม่ได้กินเนื้อสัตว์ก็ไม่น่าจะมีปัญหา
ค่ะ
แต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกท่านผู้ชมก็คือการกินเจนั้นเนี่ย
ค่ะ
สิ่งที่เราเราห่วงไปบอกไปเมื่อสักครู่เนี่ยว่ากลัวจะได้รับโปรตีนไม่พอ เพราะไปคิดว่า
ครับ
ผลิตภัณฑ์ที่ทำเลียนแบบเนื้อสัตว์เคยเห็นใช่ไหมฮะคุณกฤติยาคุณ
ค่ะ
ฮะ
วิรศักดิ์
โห
ค่ะค่ะ
ที่มันเป็นหมูเห็ดเป็ดไก่อ่ะเหมือนมากเลย
เหมือนมากฮะอาจารย์ ครับ
ค่ะ
นะฮะ ที่เอามาทำเลียนแบบเนื้อสัตว์เสร็จแล้วก็เอามาปรุงและประกอบอาหารเจ หลายคนเข้าใจว่า ผลิตภัณฑ์เหล่านั้นแทนเนื้อสัตว์และมีโปรตีนแท้ที่จริงแล้วผลิตภัณฑ์เหล่านั้นเป็นหมี่กึ่งนะฮะที่เอ่อทำมาจากพวกแป้งสาลีซึ่งจัดอยู่ใน
อืม อ๋
อืม
หมวดคาร์โบไฮเดรต
อ
ฮะ
ไม่ใช่โปรตีน
ครับ
ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นจะไปกินแทนเนื้อสัตว์ไม่ได้
อืมค่ะ
นะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังอีกอันนึง อาหารเจที่เราจะต้องดูแลให้ ดีก็คืออาหารเจส่วนมากจะเป็นอาหารที่มี ปริมาณไขมันค่อนข้างสูงก็คือ
ค่ะ
ครับ
ใช้ผัดกับทอดนะฮะ
ฮะ
มันมันระย่องเลยอ่ะแล้วก็เป็นอาหาร
อืม
อืม
ประเภทผัดกับทอดนี่แหละจะทำให้เราได้รับไขมันมากจนเกินไป
ครับ
ค่ะ
นะก็ต้องระมัดระวังกันอีกรสหนึ่งคือรสเค็ม
ฮะ
เนื่องจากการปรุงอาหารเจเราจะต้องปรุงไว้ในปริมาณที่มากๆแล้วเราก็อุ่นแล้วอุ่นอีกน้ำระเหยออกไปก็เหลือแต่เกลือ
ค่ะ
ฮะ
โซเดียมนะกินเข้าไปก็ความดันโลหิตสูงได้ก็ต้องระมัดระวังกัน
อืม
อืม
ครับในการกินเจนะ
ค่ะอาจารย์คะมีข้อสงสัยอยู่ข้อหนึ่งก็คือหลายๆคนเนี่ยพอดีว่าตัวดิฉันเองได้เข้าไปอ่านในอินเทอร์เน็ตมีข้อสงสัยว่าการทานขนมปังเนี่ยแหละค่ะบางร้านติดว่าคนทานเจทานได้แต่ว่าก็ยังเป็นที่ถกเถียงว่าเอ๊ะในขนมปังบางชนิดเนี่ยมียีสต์เขาก็เถียงกันว่ายีสต์เนี่ยเป็นพืชหรือว่าเป็นสิ่งมีชีวิตกันแน่อันนี้ค่ะเป็น
ฮะ ครับ
โอ้ย
ข้อกังวลที่หลายคนยังสงสัยอยู่ช่วยให้อาจารย์ให้ความกระจ่างนิดนึงค่ะ
โอ้
ครับ
ผมว่ามันมันเป็นอะไรที่ละเอียดอ่อนมากเกินไปมั้ง
ค่ะ
ยีสต์ใช่เป็นสิ่งที่มีชีวิตนะฮะ
ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยไอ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 ถั่วเมล็ดแห้งผักที่เรากินเข้าไปมันก็เป็นสิ่งที่มีชีวิตอันนึงเหมือนกันนะฮะ
ค่ะ
เพียงแต่ว่าไม่ใช่สัตว์
อืม
ยีสต์ถามว่าเป็นสัตว์ไหมหรือเป็นพืชไหมเป็นจุลินทรีย์ใช่หรือไม่นะ
ค่ะ
อืม
ถ้าไปมองลึกถึงขนาดนั้นเนี่ยลำบากนะฮะการกินเจ
ลำบากมากเลยค่ะ
เราจะเกิดความกังวลมากจนเกินไปทีนี้ใน
ครับ
ค่ะ
ตัวของผมแล้วเนี่ยขนมปังที่เรากินกันทุกวันเนี่ยผมถือว่าเป็นอาหารเจได้ไม่ผิดเพี้ยน
อืม
อืม
นะฮะอย่าไปอย่าไปลึกถึงขนาดนั้นเลยครับ
ค่ะ
ฮะ
นะครับ
แต่ก็ไม่ไม่น่ากังวลค่ะ
ก็คือ ครับ
ไม่น่ากังวลครับนะฮะ
นอกจากนอกจากอาหารที่ตอนนี้ถ้าถามว่าเจจริงๆเลยเนี่ยกินไม่ได้เนี่ยอะไรบ้างฮะอาจารย์ครับเอาแบบใหญ่ๆเลยที่ไม่ต้องกังวลลงไปลึกมาก
คือคือเขากินได้หมดทุกอย่างยกเว้นผักห้าชนิด
ครับ
ค่ะ
ก็ได้แก่กระเทียมหอมแดง ลักเกียวลักเกียวนี่ก็คล้ายกับกระเทียมหัว
ฮะ
ค่ะ
รีบๆเหมือนเป็นกระเทียมจีนน่ะนะฮะแล้วก็
ค่ะ
ขึ้นช่ายแล้วก็ใบยาสูบ ถามว่า
อืม
ค่ะ
ทำไมเขาห้ามห้าตัวนี้ห้าอย่างนี้
ครับ
คือก็มีหลายตำราเขาก็บอกว่า เอ่อไอ้ผักห้าชนิดเนี่ยเวลากินเข้าไปแล้วมันมีกลิ่นค่อนข้างรุนแรง
กลิ่นฉุนเหรอฮะ ครับ
และไปกระตุกกระตุ้นต่อม เอ่อทางเพศเนี่ยให้เกิดความรู้สึกจิตใจไม่นิ่งนะฮะเ
อื
อืม
ขาก็เลยบอกว่าการกินเจควรจะละเว้นผักห้าชนิดนี้นอกนั้นกิน
มค่ะ
ฮะ
ได้หมดเลยครับ
ครับ
รวมทั้งเอ่อคือคือคือสิ่งที่มันกินไม่ได้แน่นอนที่สุดก็คือ เนื้อสัตว์และผลิตภัณฑ์จากสัตว์อะนะฮะ
อืม
ค่ะ
รวมทั้งผักห้าอย่างนอกนั้นกินได้หมดครับ
ฮะ
ค่ะอาจารย์คะแล้วอย่างนี้ถ้าเราแบ่งออกเป็นกลุ่มๆสำหรับผู้ที่ต้องการกินเจมีทั้งเด็กผู้ใหญ่ผู้ใช้แรงงานแล้วก็รวมไปจนถึงนักกีฬาด้วยแต่ละกลุ่มเนี่ยคือใช้พลังงานในแต่ละวันไม่เท่ากันอย่างนี้เรามีคำแนะนำยังไงบ้างอะคะ
แน่นอนครับสำหรับผู้ที่ใช้พลังงานมากๆไม่ว่าจะเป็นนักกีฬากรรมกรแบกหามหรือผู้ที่ทำงานโดยใช้แรงงานเนี่ยการกินเจก็ต้องกิน
ค่ะ
อาหารเจที่ได้ปริมาณที่มากกว่าคนปกติหมายถึงปริมาณอันที่
ครับ
ค่ะ
หนึ่งอันที่สองต้องมั่นใจว่าแคลอรี่ที่เข้าไปกับผู้ใช้แรงงานหนักนั้นเนี่ยต้องมากพอต้องประมาณอยู่ระหว่าง สองพัน ถึง สองพันสี่ร้อย กิโลแคลอรี่ต่อวัน ทีนี้ก็ต้อง
ค่ะ
อืม
ไปเพิ่มข้าวล่ะครับ ข้าวก็ให้
ค่ะ
มีคาร์โบไฮเดรตและให้พลังงาน แล้วก็อาจจะกินน้ำมันจากอาหารเจได้มากกว่าคนอื่นนะครับ
ครับ
แล้วก็โปรตีนจากพืชก็ให้โปรตีนอยู่ในระดับหนึ่ง นั่นก็คือปริมาณที่มากกว่า
อืม
แต่สำหรับ สำหรับเด็กเนี่ย เด็กตัวเล็กๆเนี่ยนะฮะ ผมไม่แนะนำ
ครับ
โดยเฉพาะเด็กระหว่าง เอ่อหนึ่งขวบ อนุบาลประถมเนี่ย ผมไม่อยากให้กินเจอะครับ
ค่ะ
เพราะว่า
ครับ
ค่ะ
เก้าวันเนี่ยจะมีผลต่อการเจริญเติบโตของเด็กได้เหมือนกัน เพราะเด็กเขาไม่สามารถ
อืม
อืม
จะไปทนกลิ่น เอ่อถั่วเหลืองหรือกินเฉพาะผักได้ แล้วมันก็จะขาดโปรตีน
ฮะ
และสารอาหารบางตัวโดยเฉพาะวิตามิน บี สิบสอง นะฮะ
ครับ
ค่ะ
ธาตุเหล็กนะ แคลเซียมนะ แล้วก็โฟเลต พวกนี้ซึ่งจำเป็นสำหรับเด็กมากๆเลย กับหญิงตั้งครรภ์ด้วยนะฮะ
อืม
ต้องระมัดระวังนิดนึง
ครับ
สำหรับผู้ใหญ่อย่างเรานี่ก็กินให้ถูกต้องก็จะได้สุขภาพดีครับ
ฮะหมายความว่าคือตอนนี้เด็กต่ำกว่าเจ็ดขวบสตรีมีครรภ์นี้อาจจะต้องละเว้นไปก่อนถูกไหมฮะ
ค่ะ
ถูกต้องครับ
อาจารย์ เพื่ออย่างน้อยร่างกายอาจจะต้องการในสิ่งตรงนั้นในการที่จะมา
เจริญเติบโตค่ะ
เจริญเติบโตนะครับแต่ทีนี้เกิดว่าพูดถึงเรื่องของทุกวันนี้คนนิยมออกกำลังกายกันค่อนข้างจะมากทีเดียวไม่ว่าจะเป็นการปั่นจักรยานหรือว่าการวิ่งอะไรต่างๆการสูญเสียตรงนี้ในส่วนของปริมาณอาหารหรือว่าแคลอรี่อะไรที่เราจะได้อาจารย์ว่าทำไงถึง
ใช่ครับ ใช่ครับ
balance กันดีครับกินยังไงประมาณไหนในการที่จะออกกำลังกายเนี่ยคนเขาฮิตๆกันในขณะนี้ครับ
คือคือการออกกำลังกายเป็นเรื่องที่ดีงาม
ครับ
แต่การออกกำลังกายต้องทำควบคู่กับการกินอาหารด้าน
ค่ะ
อืม
โภชนาการ ว่าคุณคุณกินเข้าไปแล้วคุณ burn ออกโดยการออกกำลังกายจะด้วยวิธีใดก็แล้วแต่
ครับ
พอการ burn ออกไปปุ๊บการ burn มันก็คือเกิดการ burn ไขมันการ burn พลังงาน โดยใช้พลังงานออกไป
อืม ฮะ
ถ้าเรา burn ไปกับสัดส่วนที่เรากินอาหารเข้าไปมันก็จะเกิดความสมดุล ในที่สุดร่างกายเราก็จะไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้น
อืม ฮะ
แต่จริงๆแล้วคุณวิรศักดิ์เวลาเราเรากินไม่พอ
ครับ
เราไปออกกำลังกายเนี่ยร่างกายมันตอบออกมาเองฮะเราละโหย
ค่ะ
จะรู้ตัวเองนะฮะอาจารย์
จะเป็นลมอะไรแบบเนี้ยนะคะ
เราเหนื่อย
ฮะ
เราออกไม่ได้เพราะฉะนั้นอันนี้คือคือสิ่งที่มันเตือนเราไงฮะเพราะฉะนั้นมันก็ต้องกินอย่างสมดุล
ครับ อืม
แต่สำหรับคนที่กินเจ
ค่ะ
คุณกิติยาได้ยินข่าวเยอะสำหรับโดยเฉพาะผู้หญิงเนี่ยว่าจะถือโอกาสช่วงเทศกาลกินเจลดน้ำหนัก
ค่ะ ค่ะ
ผมบอกเลยนะฮะว่าวันนี้พรุ่งนี้เนี่ยท่านชั่งน้ำหนักตัวเองท่านเองไว้เลยนะฮะว่าท่านหนักเท่าไหร่แล้วจดไว้
ครับ ฮะ
ค่ะ
แล้วพอออกเจวันที่เก้าท่านชั่งอีกรอบหนึ่งฮะ
อืม
จำนวนมากเลยน้ำหนักขึ้นครับไม่ได้ลง
ค่ะ
คนที่กินเจถามว่าทำไมน้ำหนักจึงขึ้น
เห็นด้วยค่ะ
ครับ
เพราะการกินเจโดยโดยไม่ระมัดระวังอย่างที่ผมบอกไปแล้วไงอาหารเจ
อืม
ถ้าเรากินไม่ดีเนี่ยเราจะกินแป้งเยอะแป้งมาจากสารพัดรูปแบบอย่างที่ผมบอกแล้ว
ฮะของทอด อืม
นะ
ฮะ
พอเราไม่ได้กินเนื้อสัตว์ปุ๊บเราก็อัดแป้งเข้าไปมันก็เลยจะให้ได้รับส่วนเกินอันที่สองอาหารเจเนี่ยค่อนข้างมันนะครับ
ครับ
ค่ะ
อืม
แล้วมันก็เลยทำให้เราอ้วนได้แต่นี้
ฮะ
มีอย่างนี้ฮะคือถ้าเราจะถือโอกาสช่วงเทศกาลกินเจลดน้ำหนักเนี่ย
ครับ
ผมบอกเลยนะฮะให้ใช้สูตรสองหนึ่งหนึ่ง
ยังไงดี ยังไงฮะ
สนใจไหมฮะ
ฮะยังไงดีครับ
สนใจค่ะ
สองหนึ่งหนึ่งก็เป็นสูตรที่ไม่รับอะไรหรอกที่กรมอนามัยเขาออกมาบอกตลอดเวลาว่าถ้าคุณจะลดน้ำหนักเนี่ยเวลาคุณกินข้าวหนึ่งจานหรือเป็นหนึ่งเมนูเป็นหนึ่งจานหรือหนึ่งชามเนี่ย
ครับว่า ครับ
ค่ะ
คุณแบ่งจานออกเป็นสี่ส่วน นะฮะ
อืม
สี่ส่วนนึกภาพออกตามผมเนาะแบ่ง
ฮะ
ค่ะ
จานออกเป็นสี่ส่วนสองส่วนหรือครึ่งจานเนี่ยให้เป็นผัก
ครับ
และเป็นผักที่หลากหลายชนิดและเป็นผักที่สะอาดและปลอดภัยต้องมั่นใจ
อ่า
ค่ะ
ว่าล้างให้สะอาดแล้ว และอีกหนึ่งส่วนเนี่ยเป็นข้าวกล้องเป็น
ค่ะ
ครับ
ข้าวกล้องนะฮะหรือน้ำหรือขนมปังโฮลวีตนะครับ
ค่ะ
ฮะ
และอีกหนึ่งส่วนเนี่ยเป็นถั่วเมล็ดแห้งเป็นผลิตภัณฑ์จากถั่วเมล็ดแห้งเป็นโปรตีนจากพืชเต้าหู้ฟองเต้าหู้โปรตีนเกษตรนะครับ
อืม ครับ
ค่ะ
ก็เลยเรียกว่าสองหนึ่งหนึ่ง
อ
นะครับ
อืมื
ม
ไม่ได้ใบหวยนะฮะ
อ่าละฮะ
<laughs>
<laughs> อ่าเดี๋ยวลองดูเลยอาจารย์ว่าสุดท้ายแล้วคุณกฤตยาจะผอมได้หรือไม่นะครับหลังจากผ่านเทศกาลกินเจไป
ค่ะ
นะครับขอบพระคุณมากครับอาจารย์ครับ
ค่ะ
ยินดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับเราพูดคุยกับท่านอาจารย์สง่าดามาพงศ์นะครับที่ปรึกษากรมอนามัยและผู้ทรงคุณวุฒิด้านโภชนาการสสสนะครับก็เอาเป็นว่าหลายคนอาจจะล้างท้องวันพรุ่งนี้แต่บางคนอาจจะไปเริ่มวันที่หนึ่งนะครับยังไงก็ตามทีทุกอย่างอยู่ที่ใจบางคนอาจจะได้ไม่ครบทั้งเก้าวันสิบวันต่างๆเนี่ยนะฮะแต่ว่าได้บ้างในบางมื้อได้บ้างในบางวันก็ถือว่าอยู่ที่ใจว่าเราตั้งใจจะทำดีนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะมันอยู่ที่ใจ ค่ะและที่สำคัญก็คือต้องทานอาหารให้ครบห้าหมู่ด้วยไม่ใช่เน้นแต่แป้งอย่างเดียวหรือว่ากินแต่อาหารทอดนะที่จะมีไขมันสูงไปด้วยก็อย่างที่อาจารย์แนะนำไปนะสองหนึ่งหนึ่งกินเจแล้ว
อืม
<laughs> ผอมแน่นอน
ครับ
เอาละค่ะเดี๋ยวช่วงนี้พักสักครู่ช่วงหน้าไปดูสถานการณ์ในต่างประเทศกับ เอ็น บี ที World กันบ้างค่ะ